ผ่านดันสีเขียวนะครับระดับ 15 ผ่านยังไงนั่นเองเนาะโดยอันเนี้ยผมอยู่ wave สุดท้ายแล้ว แล้วก็ผมกด auto อย่างเดียวนะครับแต่ว่าสำหรับในคลิปนี้ผมต้องการอะไรใช่ไหมคือวัตถุประสงค์ของคลิปนี้คือต้องการจะบอกว่า ตี้ประมาณเนี้ย มันก็สามารถผ่านได้แล้วนั่นเองนะครับโดยเดี๋ยวผมจะบอกอะไรบ้างเนาะเนื่องจากว่า เอาโดยเบื้องต้นอยากให้เข้าใจถึงตรงนี้ระหว่างที่มันตีนะอธิบายเลยก็ได้ครับว่า ด่านดัน 13 ยากกว่า 15 นะครับเอาไว้ชัดตรงนี้นะ 13 ยากกว่า 15 เดี๋ยวผมจะบอกเหตุผลให้เนาะเนื่องจากว่าอันนี้มันผ่านอยู่แล้วคือ 15 นี่ง่ายมากผมบอกเลย 14 นี่ 13 มาในยากสุด 14 คือแบบกึ่งๆแต่ 15 นี่แบบง่ายแบบง่ายเลยอะ <laughs> คือแบบผมฮะเลยอะแค่เวลมันเยอะกว่านะส่วนที่เหลือคือแบบปล่อย auto สบายอะคือสบายมากนะครับอ่ะเป็นประมาณนี้อันนี้เดี๋ยวจบละ ดัน 15 สีเขียวโดยใช้ตี้สีแดงเป็น4ตัวนี้ทั้งหมดสิ่งที่คุณจะต้องมีนะครับคือสุ่มให้ได้แค่ยามีแดงตัวเดียวก็พอเพราะตัวที่เหลือแจกครับชาลอตได้จากตอนแรกใช่ไหมแล้วก็แอสตาแถมมิโมซาแถมคือครบเลยนะครับเห็นป่ะด่านเซนด่านที่15ผ่านแล้วนั่นเอง เอาล่ะอันดับต่อมาเดี๋ยวผมจะบอกเหตุผลให้ที่ว่าทำไม15มันง่ายกว่า13นะโดยเดี๋ยวคุณดูค่าพลังนะ15 1 1 9 0 0 200,000นะตีป่ะแต่พอ13เนี่ยแค่180,000ทำไมมันยากกว่าเหตุผลเพราะมอนครับเรามากดที่ค้นหาเนาะแล้วทีเนี้ยไอตัวที่มันลำบากเนี่ย คือตัวนี้ครับ เนี่ยนะ เอาไปไหนแล้ววะที่มันเป็นตัวหินนะครับ ฮะเดี๋ยวนะต้องเอาให้ดูเนาะ ตัวหินนี่ตัวเนี้ยที่มันเป็นปัญหาครับเพราะว่า ไอตัวเนี้ยมันมีทักษะนะครับในการยั่วยุ นั่นเองและประเด็นคือไอ wave ที่3เนี่ยมันมี2ตัว wave 2ไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวมีคนงงยั่วยุมันเป็นอะไรล่ะปัญหาคือว่าพอยั่วยุเนี่ยมันยั่วยุทีมเราทั้งทีมเลยครับหลังจากนั้นฮิวจะไม่สามารถย้ำดีฮิวจะไม่สามารถใช้ skill ได้เลยได้แค่ตีธรรมดาและฮิวเท่านั้นผมบอกเลยครับกว่าจะฆ่ามันได้ทั้ง2ตัวนี่คือแบบ แอตตาคือจะตายอยู่แล้วอะครับเกาะมันโล่มันจะตายอยู่แล้วอะครับคือมันได้แค่ฮิวปกติเฉยๆอะตีธรรมดาและฮิวอะเด้งทีละหมื่น หมื่นหนึ่ง 13,000อะไรอย่างเงี้ยมันน้อยมากนะครับแต่ว่าถ้า skill ทีคือ 40,000นะครับดังนั้นเลยอยากจะบอกตรงนี้ว่าถ้าเป็นไปได้ด่าน13เนี่ยเล่นมือนะอันนี้คือเล่นมือนะครับพอมา14เนี่ยในส่วนของจะเล่นมือมันผ่านบ้างไม่ผ่านบ้างอ่ะพูดงี้ดีกว่าผ่านบ้างไม่ผ่านบ้างก็ว่าไปแต่15นี่ผ่าน 100% เลยครับ <laughs> คือไม่มีอะไรต้องพูดเลยนะเพราะว่าแต่ละตัวมันไม่มีอะไรเก่งเลยอะ เห็นไหมไอเนี่ยก็ตีเด้งเลือดตัวเองไอนี่ก็ตีปกติคือมันไม่มีตัวเก่งเลยครับไอเนี่ยก็ปกติครับมันเลยแบบมันไม่มีสายโล่อะ คือโล่มีก็ตัวนี้แต่มันก็ไม่ได้เก่งเหมือนตัวหินผมก็เลยบอกว่าเป็นไปได้ถ้าใครติดด่าน13อยู่พยายามเล่นมือให้ผ่านนะครับผ่านเมื่อไหร่เล่น14กด auto ถ้าดูแล้วแบบไม่ไหวค่อยเล่นมือแค่รอบเดียวพอหรือเล่นมือเลยก็ได้แต่ด่าน15ปล่อย auto ไปเลย <laughs> โคตรง่ายโอเคอันดับต่อมาผมจะเอา ตี้ให้ดูนะครับว่าแต่ละตัวละครเนี่ย status เป็นยังไงนะ อย่างแรกเลยคือยามิของผมเนี่ย attack อยู่ที่ 15,000 บอกเลยนะครับว่าน้อย จริงๆมันต้อง 20,000 แล้วแต่ว่ามันไม่ drop ของเลยเนาะ ส่วนของเป็นดังนี้นะครับ ก็คือใส่อันเนี้ยเห็นป่ะ 1,600 อันเนี้ย 1,600 เหมือนกัน และอันเนี้ยใส่ไปก่อน เพราะมันไม่ drop จริงๆนะ คือเป็นลงดันสีฟ้า คือผมเก็บได้จนครบแล้วไง มันเต็มแล้วอ่ะ อันอื่นมันไม่ drop ครับ ไม่ drop จริงๆนะ ดังนั้นก็เลยเอาว่ากูมา สีเขียวเลย ถ้ามัน drop ง่ายกว่า สมมุติว่าถ้าเป็น UR เนี่ย อีก 3-4 ชิ้นน่ะ คือรวมๆกันมันก็ได้แล้วอ่ะ ประเด็นน่ะนะ แต่ปัญหาคือมันไม่ drop ครับ เคลียร์นะ เคลียร์นะ อ่ะ เป็นประมาณนี้ ใส่เนี่ยคือใส่ของแบบไอ้นี่เลย ไม่มีอะไรมากอ่ะ เป็นประมาณนี้นะครับ เน้นหลักๆอยู่ที่ Attack 15,000 นะครับ 15,000 ย้ำดีๆ 15,000 เนาะ ส่วนการโจมตีก็ผมเก็บแค่ ulti แล้วก็ตีธรรมดาพอ เพราะว่า damage มันยังไม่แรงพอ แต่ถ้าแรงพอเนี่ยกดตีธรรมดาก็พอนะครับ อันต่อมาแอสตานะครับ โล่ ควรถึกนะครับ อยู่ที่ประมาณ 11,000 อันนี้เฉลี่ยเลย 11,000 แล้วบอกเลยของไม่ครบอีกแล้ว ผมเลยต้องมาเก็บดันนี้ไงแทน ไอ้ดันนี้สมมุติว่าถ้าผมเก็บได้ Attack อีก 3 อันเนี่ย เห็นป่ะ เนี่ยคุณลองดูดิ อันนี้ 1 อันคือ 1,200 นะครับ เก็บได้อีก 3 อันนะครับ ก็ เท่าไหร่อ่ะ ก็เหมือนได้ฟรี โอ้โหบวกไป 5,000 อ่ะ ประมาณเนี้ยนะ ก็น่าจะอยู่แบบ 13,000 อ่ะ เฉลี่ยนะ แต่ต้องเก็บอีก 3 อันนะ ไม่เอา LR นะ LR ผมไม่ได้ใช้เลยนะ เพราะว่า มันไม่มีออฟที่เราต้องการเห็นป่ะ แม่งได้แต่ออฟขวาล่างหมดเลย <laughs> คือแบบโหปวดหัวมาก มันไม่ได้เลยอ่ะ กู เอาเกาะมาให้สักอันก็ไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย ในส่วนของมิโมซ่านะครับ
皆さん、ごきげんよう。
14,000 นะครับ โดยอุปกรณ์ใส่เป็นดังนี้นะครับ เห็นป่ะ คล้ายๆกัน ส่วนใหญ่ทุกตัวจะคล้ายกัน เพราะว่าของมีไม่ครบสักอย่าง แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยดีอย่างหนึ่งคือ UR ทั้งหมด แทบจะทั้งหมดขายแค่ชิ้นเดียวเนาะ และอันนี้ Attack มันเยอะหน่อย เห็นไหมเห็นไหม อันนี้เยอะหน่อยก็เลยเอามาใส่ไปก่อน แต่จริงๆควรเป็นแบบนี้ทั้งหมดนะครับ แต่เดี๋ยวก็ได้แล้วล่ะ เพราะว่าลงด่านเขียว 15 ได้แล้ว ก็สบายแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ออฟในส่วนของพวกคีแดมมาใส่แทน เดี๋ยวได้แล้วครับ ไม่นานได้แล้ว ในส่วนของชาร์ลอตนะครับ ตัวนี้จะไม่เหมือนกับโลตัสเนาะ เอาให้ดูก็เห็นชัดเจนอยู่แล้วว่าใส่แต่ Attack เหมือนยามิเลย เหมือนเป็นตัว damage อีกตัวหนึ่งขึ้นมา แต่ทีเนี้ยเห็นของใช่ไหม <laughs> คือแค่ยามิยังไม่มีใส่เลย ยามิไม่มี ตัวนี้ไม่มีอยู่แล้วครับ แล้วก่อนหน้านี้ผมก็ลงดันนี้แล้วล่ะ แต่ลงด่าน 12 มันไม่ผ่านตอนเย็นเนี่ยผมว่างแล้วไงก็เลยลองกดมือดูซิ อ้าวแม่งผ่านแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็หมายความว่าไอ้ที่ยากสุดคือด่าน 13 ครับ หลังผ่านเสร็จเนี่ยก็ไม่นานอ่ะ ไม่เกิน 2 วันหรอก เดี๋ยวก็น่าจะเป็นของประมาณนี้หมดละ เอาให้ชัดนะ ปาร์ตี้เป็นแบบนี้นะครับ 4 ตัว จากนั้นผมจะเอา skill ให้ดูเนาะว่า Skill เนี่ยผมตั้งเป็นแบบนี้เดี๋ยวบอกเหตุผลด้วยนะ แอสตาเอาไปอยู่คู่กับมิโมซาและเอาตัวละครแอสตากดที่ ulti ด้วยนะครับที่เป็นท่าประสานเหตุผลเพราะท่าประสานเมื่อไหร่ แอสตาสมมติถ้าเลือดลดนะและถ้ามันกดประสานเมื่อไหร่มิโมซาจะ heal ครับ งงไหมสมมติว่ายังไม่ถึง turn ของมิโมซาแต่ว่าแอสตาเนี่ยมันกดท่าประสานปุ๊บจะ heal ก่อนเลยครับหมื่นหมื่น 20,000อ่ะประมาณนี้ heal เลยเนาะแล้วก็ถ้าถึงตามิโมซาสมมุติถ้าไม่มี skill แต่ตีปกติก็เด้ง 11,000โดยเฉลี่ยก็คือแบบเด้งมาทีเดียว 30,000 เลยอะเลือดก็เต็มเนี่ยมันเป็นจุดที่สามารถช่วยได้นะดังนั้นเอามิโมซากับแอสตาไปคู่กันส่วน skill up เป็นดังนี้เนาะหลักๆเนี่ยตัว damage คือในส่วนของยามิเนาะแล้วก็ไอชาร์ลอตเนี่ยหลักๆคือ skill 1คือลดเกราะนะครับอีกอันนึงก็ลด damage ใช่ไหมไอ ulti ของมาลด damage เนาะแล้วหลังจากนั้นให้กดท่าประสานเพื่ออะไรนะครับกดท่าประสานของชาร์ลอตเพื่อให้ยามิตีธรรมดา <laughs> ครับเหมือนเร่ง damage อันเนี้ยเหมือนเร่ง damage คือชาร์ลอตแทบจะไม่มี damage เลยต่ำมากต่ำมากส่วนยามิผมจะกดเป็น skill ulti และ ท่าปกตินะครับแต่จริงๆเนี่ยให้ผมแนะนำคือเอาปกติก็พอประเด็นคือว่า damage คุณต้องพอก่อนเนื่องจากยามิของผมอ่ะมันยังไม่พอจริงๆอ่ะมันต้องหลัก 18,000 ขึ้นไปอ่ะผมบอกเลยตีธรรมดาคือแรงมาก แต่ว่าของผมไม่มีอย่างที่เห็นสมมุติใหม่ว่าถ้าผมใส่ UR อย่างเงี้ย6ช่อง ตีธรรมดาไปเลยไม่มีอะไรต้องพูดเลยก็ดูดิอันนึงบวก500เองแต่อันเนี้ย 1,600 อ่ะมันจะบวกเพิ่มมาอีกนะครับขั้นต่ำ 20,000 อ่ะตีไปเลยถ้ามันใส่ครบ4ชิ้นนะประมาณนี้เกือบ 20,000 อ่ะครบเลยครับที่เหลือก็รอในส่วนของตีบวกเพิ่มอะไรเพิ่มก็ว่ากันไปนะอาจจะมีออฟอะไรมาเพิ่มเติมเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับก็สำหรับปาร์ตี้ผ่านดันเลเวล15ของสีเขียวนั่นเองโดยใช้ตี้แดงทั้งหมดแต่มียามิด้วยนะวงเล็บคือถ้ายามิไม่มีทำยังไงดีเอาละทีนี้มันเป็นปัญหาละเนื่องจากว่าสีแดงเนี่ยมันมีอีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือ เลโอโปนะครับเดี๋ยวนะต้องไปตัวละครเลโอโปเนาะเอาให้ดูนะครับ เลโอโปคือตัวนี้แต่ไม่เท่ายามินะเล่นได้แต่ไม่เท่านะ เอาให้ชัดก่อนนะได้แต่ไม่เท่าแต่ถ้าไม่มีก็สามารถเล่นแทนได้เนาะซึ่งสีแดงมันมีแค่2ตัวเท่านั้นไม่ยามิก็เลโอโปแต่คำแนะนำสุ่มให้ได้ยามิแดงเถอะ ชีวิตมันจะง่ายขึ้น นั่นเองนะครับส่วนแอสตา โจมตีสีแดงไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะว่าเรามีแอสตาโลตรงนี้อยู่ นะคือมันไม่ได้ถึกขนาดนั้นแอสตาโลผมบอกเลยถ้าไปเทียบกับเลเวลเท่ากัน LR เหมือนกันแต่พอไปเล่นมาร์กกับเอางี้ผมเฉลี่ยเลยมาร์กโดนตี 6,000 ใส่เซตเดียวกันนะแอสตาโดน 9,000 คุณว่ามันถึกกว่าเหรอเห็นปะมันชัดเจนคือมันไม่ได้ถึกขนาดนั้นแต่ว่ามันเป็นจำยอมอ่ะเราไม่มีทางเลือกนะครับแล้วเดี๋ยวมีบางคนบอกเอ้าก็มาเล่นตัวนี้สิผมก็จะบอกว่าแอตตายังถึกไม่พอเลยถ้าคุณจะเล่นตัวนี้งั้นหมายความว่าคุณก็ต้องมีของมากกว่าแอตตาอีกนะ งงไหมคือแต่ถ้าของสุดขนาดนั้นนะแอสตามันผ่านไปสบายแล้วไงแต่ตัวนี้คือมันอาจจะแบบแนวก้ำกึ่งเลยอะผมลองเฉลี่ยอย่างนี้ ตอนนี้เลเวลเท่ากันทุกอย่างเท่ากันนะมาร์กเนี่ยสามารถผ่านด่าน15คือสบายมาก
弱い者は排除する。
15 สบายเลยนะสีแดงแต่พอผมเอาเซตของมาร์กมาใส่แอสตาเนี่ย13ยังไม่ค่อยจะผ่านเลยดัน13อะคือแบบตึงแบบโหตึงมากอะต้องเล่นมือนี่ยังตาย
それだけだ。
2-3 รอบนะครับเล่นมือแล้วนะยังตายอยู่เลย คือมันถึงไม่เท่าอะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของฮิวอีก ไอมิโมซ่าเนี่ยบอกก่อนว่าฮิวดีกว่าชามี่ส่วนตัวผมมองงั้นนะ ฮิวดีกว่าขนาดฮิวดีกว่ายังเอาไม่อยู่เลย
ごきげんよう。
get ใช่ไหม ผมเอาเซตของชามี่มาใส่มิโมซ่ามันยังแค่ไม่ค่อยอยู่เลยครับดังนั้นผมเลยอยากบอกเป็นประมาณนี้ว่าแอตตาเนี่ยเล่นเซตนี้ไปก่อนส่วนแอตตาดาบเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปจัดอีกทีเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้แล้วกันนะ ในส่วนของไปที่โลกเนาะคือตอนนี้เดี๋ยวผมต้องทำปาร์ตี้ใหม่ขึ้นมาส่วนตัวเดี๋ยวผมจะทำนะอีกตี้หนึ่งเอางงสิเพื่ออะไรเนาะลองที่ต่อสู้ครับแล้วก็ตรงนี้ใช่ป่ะ เดี๋ยวผมจะจัดเป็นอีกทีมหนึ่งนะครับซึ่งทีมนี้จะมีใครบ้างเนื่องจากว่ามิโมซ่าผมเพิ่งสุ่มมาได้เอ้ยไม่ใช่สุ่ม
私は
เปิดมาได้นะครับอีกตัวหนึ่งเป็นโล่ครับก็คือตัวนี้
あなたと共に戦いますわ。
อีกตัวหนึ่งด้วยครับวิลเลียมเนี่ยคือตี้ที่ผมจะทำต่อไปอีกตี้หนึ่งเดี๋ยวมีคนงงว่าเพื่ออะไรนะครับก็คือแอสตาเนี่ยเอาไว้ลงบอสมิโมซ่าอัพขึ้นมาเพื่อจะได้ลงดาบสีเขียวเอ้ยสีฟ้า ฟ้าหรือเขียววะ ฟ้าสิลงดาบสีฟ้านะครับโดยปาร์ตี้ของมันจะเป็นแบบนี้เอาให้ดูด้วยนะปาร์ตี้ของมันเป็นแบบนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็มิโมซ่าแต่ลงด่านฟ้านะลง dungeon สีฟ้าเอ้ยผิดอัน
私がついていますからご安心を。
นี่เป็นแบบนี้นะแต่ลง dungeon สีฟ้า
共に戦いますわ。
นะครับซึ่งไอมิโมซ่าตัวเนี้ยฮิวดีกว่าชามี่แน่นอน 100% ฮิวดีกว่าครับยังไงก็ลงได้แต่ว่าทีเนี้ยจะลงได้สุดไหมมันก็อยู่ที่ว่าตอนเนี้ยผมจะเก็บของดันสีเขียวได้หรือเปล่าสมมุติว่า ถ้ามาในตัวละครมาร์กเนี่ย ผมยกตัวอย่างเนาะ เอาเป็นแอตตาก็ได้ไปดูอาวุธเนาะ สมมติว่าถ้าคุณจะลงได้ก็จริงคุณต้องมีของแบบนี้ที่เป็น UR ทั้งหมดขั้นต่ำประเด็นก็คือว่าถ้าคุณลงได้แต่สีฟ้าคุณทำไม่ผ่านนะครับไม่มีทางผ่านนะ เพราะว่าอะไรก็คุณจะได้แค่3ชิ้นแบบผมได้นี่แหละไม่ต่างกันหรอกได้มันได้ไม่ห่างกันหรอกครับถ้าคุณอยากได้แบบจริงๆจังๆคุณต้องลงอีกสีนึงและได้แน่นอนหลังจากลง UR ใช่ไหมแล้วระหว่างนั้นเนี่ยคุณก็ไปลงดันทุกวันเดี๋ยว LR คุณก็มา LR น่ะมาแน่ประเด็นน่ะมาแน่ๆแต่ประเด็นคือเอาให้ผ่านด่าน15ก่อนไหมเพื่อเอา UR ถ้า UR มีครบผมบอกเลยอะไรก็สบายเพราะว่าถ้ามีครบหมดแล้วเนี่ยคุณผ่านด่านทุกด่านอยู่แล้วไงปัญหาคือผ่านด่านแรกก่อนไหม <laughs> เช่นด่าน10อันแรกคือ10 12 13เนี่ยผ่านก่อนหลังจากผ่าน15มันจะง่ายครับอ่ะก็เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะถือว่าอาจจะเพื่อนๆได้ประโยชน์กันไปแล้วกันเก็บเกี่ยวตรงไหนได้เอาไปทำกันเด้อ